ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้ง วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองการค้าชายแดนค่ะ เมื่อนึกถึงเมืองการค้าหรือตลาดการค้าชายแดน หลายคนนึกถึงความคึกคัก ความหลากหลายของผู้คน กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวมทั้งเป็นที่มาของการพบปะแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างสองประเทศ นึกถึงที่ไหนบ้าง บางคนนึกถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตลาดโรงเกลือที่สระแก้ว บ้างก็นึกถึงสุไหงโกลกเบตงชายแดนไทยมาเลเซีย วันนี้พันแสงรุ้งนำเสนอเรื่องราวตลาดการค้าไทยพม่าที่แม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่แม่สอดเป็นตลาดการค้ามานานมากแล้วนะคะ มีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อยู่ที่นั่น มอญกะเหรี่ยง พม่า คนไทยใหญ่ไทยล้านนา คนไทยเชื้อสายจีนมุสลิมซิกและอื่นๆอีกมาก เขาอยู่ร่วมกันได้อย่างไร มีความขัดแย้งประนีประนอม หรือช่วยกันดูแลทำให้แม่สอดกลายเป็นเมืองเศรษฐกิจที่น่าสนใจได้อย่างไร ต้องติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ แม่สอดเคยเป็นชุมชนมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ถูกแต่งตั้งเป็นอำเภอเมื่อ 111 ปีก่อน ปัจจุบันเป็น1 ใน 9 อำเภอของจังหวัดตาก ภูมิหลังการเป็นเมืองค้าขายชายแดนมานับร้อยๆปี และเป็นเมืองที่มีทรัพยากรอันอุดม ทำให้แม่สอดกลายเป็นเมืองที่มีกลุ่มคนที่แตกต่างกันทางด้านภาษาวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มาอาศัยอยู่ร่วมกัน ถ้าเราอยากจะรู้ว่าวิถีชีวิตเศรษฐกิจทรัพยากรในชุมชนมีอะไรเป็นแบบไหนบ้าง ก็ต้องมาเที่ยวตลาดค่ะ วันนี้เรามาที่ตลาดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก บรรยากาศเป็นยังไงคึกคักมากค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายมากเช่นเดียวกัน
我袂叫，叫我家己来买啊。
ตลาดพาเจริญเป็นตลาดสดกลางแม่สอดค่ะ เปิดค้าขายตลอดทั้งวัน มีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค และที่ขาดไม่ได้ก็คือ อาหารท้องถิ่นค่ะ
อะไรคะพี่
มะตึงยางค่ะ
มะตื่นยางเอาไปทำไงกินคะ
ไปต้มจิ้มน้ำพริกค่ะอร่อย
หน้าตามันเหมือนลูกเนียงทางใต้เลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้แล้วอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกไปจ่อไปจ่อมันจะมีสองสีนะคะอันนี้เป็นสีขาวซึ่งมันไม่ใช่หน้ามันเขาจะเอามาปรุงอาหาร ทำแกงอะค่ะ
ขนมขิง เป็นขนมไทยใหญ่เหรอคะ
ใหญ่ค่ะ
มันทำมาจากอะไรบ้างอะคะ
ใส่ถั่ว ใส่งา ใส่ขิง แล้วก็มะพร้าว
ข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวเป็นหลัก
จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า ในยุคโบราณดั้งเดิม กะเหรี่ยงเป็นคนกลุ่มแรกที่อาศัยอยู่ที่แม่สอด ต่อมาเมื่อเข้าสู่ยุคการค้ามีเส้นทางคาราวานจีนอินเดีย โดยมีอุษาคเนย์อยู่ระหว่างทาง จึงมีเมืองค้าขายสำคัญเกิดขึ้นหลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือแม่สอด แม่สอดมีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบกลางหุบเขา โอบล้อมด้วยแนวเทือกเขาถนนธงชัย มีแม่น้ำเมยเป็นแม่น้ำสายหลัก ไหลจากทิศใต้ขึ้นเหนือไปรวมกับแม่น้ำสาละวิน ลักษณะภูมิประเทศที่เป็นแอ่งที่ราบกว้างใหญ่ ทำให้แม่สอดในอดีตเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันหลากหลาย ชอุ่มชุ่มชื้น จนกลายเป็นที่มาของคำพูดที่ว่า เมืองต้นไม้มีขน ฝนอยู่ที่ปลายไม้ นับแต่นั้นคนกลุ่มต่างๆที่แสวงหาโอกาสชีวิตใหม่ ก็ทยอยเข้ามาตั้งรกราก กลายเป็นที่มาของการอยู่ร่วมกันอันหลากหลายในเมืองแม่สอด คนไทยใหญ่หรือเงี้ยว เป็นหนึ่งในความหลากหลายของกลุ่มคนในแม่สอดค่ะ
เอาไม่สูงพี่น้องไตเฮาเขาทั้งกุฏิกุแลน อันข้าวเขาในก็เป็นไตที่อยู่เวงแม่ซอกใน ถึงมือแต่ซ่ามา ต่อมาเมื่อเหลียวใน คนตายเฮาในเวงแม่ซอกในก็ กึดกี่กว่าเย้าถ้าหากว่าเฉพาะในเมืองแม่สอด ปัจจุบันนี้ก็จะมีไม่ถึง100ครอบครัวนะครับ ถ้าจำนวนประชากรก็ ประมาณสัก 200-300 คน
เพราะว่า
เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะย้ายไปอยู่รอบนอกนะหรือว่าย้ายคือไปมีครอบครัวนะครับย้ายไปต่างตำบลต่างอำเภอเหล่านี้เป็นต้นครับ
คนไทยใหญ่มีวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจ วัดแม่ซอดหน้าด่าน หรือวัดเงี้ยวหลวง เป็นวัดแรกของคนไทยใหญ่ในแม่สอดค่ะ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกเช้า คนไทยใหญ่จะปฏิบัติเหมือนกัน คือวางข้าวพระพุทธ หรือถวายอาหารเป็นพุทธบูชาค่ะ
คัตวาทินังเทธาเมภันติ
คนไทยใหญ่มีฝีมือทางการช่างค่ะ โดยเฉพาะช่างตีมีด เดี๋ยวนี้เมืองแม่สอด เหลือเพียงครอบครัวของลุงหนานหยินเท่านั้น ที่ยังสืบทอดอาชีพบรรพบุรุษ ช่างหลายคนเลิกและหันไปทำอาชีพอื่นแทน เพราะคนใช้มีดและเครื่องมือทางการเกษตรมีน้อยลงค่ะ อาหารของคนไทยใหญ่หรือเงี้ยว มีเอกลักษณ์หลายอย่างค่ะ
<laughs> เนี่ย เดี๋ยวนะขายจาซานขายข้าวปั้นจีนก๋วยเตี๋ยวแห้งเตี๋ยวไทยใหญ่ แล้วก็เมี่ยงคำเมี่ยงกะปิมีน้ำเงี้ยวน้ำหยวกน้ำหยวกนี่ของแม่สอดไง ขายมาตั้งแต่30 กว่าปีแล้วมั้ง
หมดเลยไหมคะ
ของไทยใหญ่หมดเลย อันนี้เวลาพระเทพมาก็ พระเทพจะเสวยเหมือนกันนะนี่นะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้ามัสยิดนูรุลอิสลามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
มัสยิดนูรุลอิสลามครับตั้งอยู่ เลขที่ 70 ถนนศรีพานิช ตำบลแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งอยู่ในชุมชนอิสลาม ชุมชนอิสลามวันนี้อยู่มาประมาณ100 กว่าปีแล้วฮะมีมุสลิมทั้งหมดประมาณชาวไทยมุสลิมประมาณทั้ง 7,000 คน ส่วนต่างด้าวประมาณ 15,000 คนฮะ
คนมุสลิมที่แม่สอดนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีสายฮานาฟี คนที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขาย บรรพบุรุษมาจากอินเดียบังคลาเทศ ปากีสถาน และพม่า ตั้งถิ่นฐานเป็นคนแม่สอดมานับร้อยปีแล้วค่ะ ที่แม่สอดมีทั้งมุสลิมดั้งเดิม และมุสลิมที่อพยพข้ามแดนไทยพม่าเข้ามาใหม่ ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว มีอาชีพรับจ้าง ศาสนาอิสลามถือเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคนมุสลิมตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ทีมงานพันแสงรุ้งได้มีโอกาสเข้าร่วมสังเกตการณ์การนิกะ หรือพิธีแต่งงานของคู่บ่าวสาว ฝ่ายเจ้าสาวเป็นคนไทยเชื้อสายจีน ก่อนเข้าพิธีแต่งงานจึงต้องเรียนรู้ธรรมเนียมปฏิบัติ และเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ยินดีที่จะทำพิธีนิกะห์กับเจ้าบ่าวหรือไม่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ผมฮะยีอับดุลกอฟุรได้ยินตามฮะยีมุฮัมมัดซอเลห์ทุกประการเจ้าสาวยินยอมดีกะ
على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأساتذتنا ولأصحابنا ولأحبابنا.
มุสลิมที่แม่สอดมีวิถีปฏิบัติไม่แตกต่างจากมุสลิมอื่นๆทั่วโลก นั่นคือทุกวันศุกร์จะไปรวมตัวกันที่มัสยิดเพื่อละหมาดร่วมกัน กลุ่มชาวไทยเชื้อสายจีนก็เป็นกลุ่มสำคัญมากอีกกลุ่มหนึ่งของแม่สอดค่ะ
ในนามของชาวแม่สอดนะครับก็มีคนจีนอยู่ประมาณ500 หรือ 600 ครอบครัว โดยมีมูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล และศาลเจ้าปึงเถากงมาที่ท่านทั้งหลายได้เห็นภาพอยู่ณที่นี้ เป็นจุดศูนย์รวมของพวกเราชาวไทยเชื้อสายจีน ในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม และเพื่อชุมชนของพวกเราครับ
เวลานี้ ห้องเรียนไม่พอ
คนไทยเชื้อสายจีนในแม่สอด
ห้องเรียนไม่พอเราต้องสร้างตึก
มาค้าขายและทำธุรกิจเมื่อ 100 กว่าปีก่อนเช่นกันค่ะ
เอาขยะไปดู เอาแบบนี้นะเอาเจ้าของเราละ
บรรพบุรุษมาจากจีนแผ่นดินใหญ่
คือว่าท่านส่งให้
พม่าและกรุงเทพ
ที่บ้านของบ้าน
ผู้อาวุโสทั้ง3ท่านนี้เป็นคนไทยเชื้อสายจีน เดินทางมาจากกรุงเทพและหาดใหญ่เมื่อประมาณ 40 ปีก่อน เล่าให้ทีมงานพันแสงรุ้งฟังเกี่ยวกับแม่สอดในอดีตค่ะ
อ๋อเมืองแม่สอดตอนนั้นตึกยังไม่มี
โอ้มันไม่สามารถมีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ตึกยังไม่มีมีแต่บ้านไม้
ขนาดผมมาก็ยังไม่มีอะไรเลย
มีแต่บ้านไม้นะครับ คือ ลักษณะว่าเป็นบ้านป่าคือเวลาเรานั่งรถจี๊ปมาเนี่ยจะกลุ่มแขกกลุ่มซิกกลุ่มอะไรเนี่ยมันก็นั่งรถมาด้วยกัน ทีนี้มาเวลาเนี่ยถ้าหากว่ามันมีการติดขัดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องช่วยเหลือกัน เข็นมือต่างคนต่าง
สมัยนั่งรถ
ร่วมกันทำ
ของเล่า
แล้วมันก็รักกัน
รักกัน
รักใคร่กลมเกลียวกัน
เราที่นี่ไม่มี
ไม่แบ่งแยก
ทะเลาะกัน ไม่มีต่อยกันไม่แย่งกันชิงแย่งไม่มีเลยเพราะเราอยู่ด้วยกันเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน
ถ้ามีเล็กๆน้อยๆผู้ใหญ่คุยกันแล้วก็จบ
ศาลเจ้าและมูลนิธิของคนไทยเชื้อสายจีนแห่งนี้ ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์รวมการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นวันศาสตร์จีน วันเทกระจาด งานง่วนเซียว หรือวันพบปะญาติมิตร รวมทั้งเป็นที่ฝึกฝนการบริหารจัดการ การมีจิตอาสาของลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนในแม่สอด มีการส่งเสริมให้ลูกหลานเยาวชนจีนรุ่นใหม่ ศึกษาเรียนรู้ภาษา เพื่อบ่มเพาะและปลูกฝังให้เข้าใจภาษาประเพณีและวัฒนธรรมของตนผ่านการเรียนการสอนในโรงเรียน กลุ่มคนที่มีไม่น้อยเลยในอำเภอแม่สอดก็คือคนเมืองก็ว่าคนล้านนาแม่ก็เจ้าพี่เพลินส่วนมากอยู่ที่ไหนกันเจ้า
เจ้าใช่แล้วเจ้า อยู่คือถ้าบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะตัวเมืองแม่สอดนะคะมันถึง5อำเภอนะคือภาษาหลักเลยเป็นภาษากำเมืองนะเจ้า
ในแง่ของอัตลักษณ์ของคนเมืองในแม่สอดเนี่ยวิถีชีวิตอะไรอย่างก็คล้ายๆกับกลุ่มคนล้านนาที่อื่นๆ
แม่นเลยเจ้าเหมือนกันกู้อย่างอยู่ว่าไผ่ย้ายมาจากบ้านไหนเก้าห้าของไผ่มาจากไหนอย่างของบ้านปี้มาจากห้างฉัตรลำปางวิถีชีวิตอะไรอย่างก็เหมือนกับมาจากคนลำปางส่วนคนที่มาจากเถินก็จะเป็นส่วนหนึ่งคนที่มาจากลำปูนเพิ่งยังอู้ภาษายองอยู่อย่างที่แม่ตาวใต้
คือถ้าฟังจากที่พี่เพลินพูดก็คือว่าพอมาจากที่ไหนแล้วมาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นชุมชนก็เลยยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนเองเอาไว้ได้อย่างเช่นกลุ่มชุมชนที่นี่ก็เป็นชุมชนจากลำปาง
ลำปางค่ะ
เจ้า คนไทยเหนือส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณชานเมืองมีอาชีพทำการเกษตรค่ะ ที่ตลาดเล็กๆประจำหมู่บ้านแม่ปะเป็นแหล่งพบปะจับจ่ายซื้อหาอาหารพื้นเมืองอยากรู้ว่าคนไทยเหนือที่แม่สอดกินอะไรก็ดูจากตลาดนี่แหละค่ะ ทุกวันพระคนไทยเหนือนิยมมาทำบุญตักบาตรที่วัดรวมทั้งชักชวนและส่งเสริมให้ลูกหลานเยาวชนในชุมชนมาเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมด้วยค่ะ
เน นะสห ปัญจศีลานิยาจา
ชาวซิกก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่ในแม่สอดนะคะ
ชาวซิกอยู่ที่นี่ประมาณ 7-8 ครอบครัว 7-8 ซึ่งแต่ก่อนนั้นมีมากกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้บางคนครอบครัวจะย้ายกลับไปส่วนใหญ่ก็ทำงานเกี่ยวกับค้าผ้าอยู่ เพราะว่าเริ่มต้นเราก็ค้าผ้ามาตลอดชาวซิกในแม่สอดเป็นชาวซิกที่ ร่วมอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวแม่สอดมาตลอด เพราะฉะนั้นพูดถึงชาวซิกเขาก็เป็นคนที่เขาสามารถที่จะ เข้าหาได้ง่ายเป็นคนที่เข้ามาปรึกษาได้ง่ายไม่ว่าเป็นชาวอิสลามไม่ว่าชาวไทยสนิทกันไปหมดไม่ว่าด้านราชการหรือว่าด้านพ่อค้าเองก็สนิทเอกชนก็สนิทกันไปหมดเพราะชาวซิกไม่ได้แตกแยกออกจาก ชาวแม่สอดเลยเพราะฉะนั้นเราเป็นหนึ่งเดียวกันหมด
ชาวซิกในแม่สอดส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขายเป็นกลุ่มคนขนาดเล็กเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆแต่ก็เป็นส่วนสำคัญในธุรกิจการค้าของเมืองแม่สอด วันนี้เราได้รับเกียรติมาสังเกตการณ์ค่ะว่าคนซิกเนี่ยจะมีการอ่านคัมภีร์ในบ้าน
มีผ้าไหมฮะมีผ้าเช็ดหน้าเลยสักอย่างหนึ่ง
คลุมผม
คลุมผมหน่อยครับ
โอเคได้ค่ะ ทุกวันทั้งเช้าและเย็นชาวซิกแต่ละครอบครัวจะอ่านคัมภีร์เป็นกิจวัตรที่ปฏิบัติอยู่เสมอ
सतनाम करता पुरख निर्वैर अकाल मूरत। जहाँ जहाँ खालसा साहिब तहाँ तहाँ रक्षा रियायत देख तेग फतेह व्रत की जीत व्रत की पैज पंच की जीत श्री साहब जी सहाय खालसा जी जिन्ना मिलिया तेरा नाम चितावे नानक नाम चढ़ती कला तेरे पाने। ओंकार सतनाम करता पुरख
ทุกวัน เสาร์ชาวซิกจะรวมตัวกันที่ของสมาชิกคนใดคนหนึ่งเพื่อสวดมนต์และอ่านคัมภีร์
अकाल मूरत अजूनी सैभं एको नाम चेत मेरे भाई
สิริคุรุครันซาฮิบ ซึ่งเป็น คัมภีร์หลัก
आपने हथ वडियाया दे नाम लए नानक नाम निदान मन वसिया वडाया पाई।
ที่ถือเป็นหลักปฏิบัติสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนซิก นี่คือศาสนสถานที่สวยงามมากของคนซิก
เป็นรูปภาพพลอยของสวรรณวิหารที่อยู่ที่อินเดียทำจากพลอยเม็ดเล็กๆนะครับไม่ว่าเป็นถนนพื้นสะพานตัวคนตัววิหารเองตัวน้ำก็ใช้จากกระจก ใช้กระจกแล้วใช้สี
ฝีมือใครคะ
ฝีมือของคนที่แม่สอดนะฮะสวยงามมากเลย
รูปภาพสุวรรณวิหารที่ทำจากพลอยก็เป็นประหนึ่งตัวแทนของแม่สอดจริงๆก็คือมีเรื่องของซิกมีคนจีนทำมีคนพม่าทำใช้พลอยซึ่งเป็นสิ่งที่มีชื่อเสียงของคนแม่สอด
ทำถูกต้องครับ คนแม่สอด
นอกจากคนไทยใหญ่มุสลิมจีนไทยเหนือซิกฮินดูยังมีกลุ่มคนพม่ามอญกะเหรี่ยงและอื่นๆที่มาอยู่รวมกันในเมืองแม่สอดเมืองแห่งการค้าชายแดนที่มีความสำคัญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ละช่วงเวลามีเรื่องราวปัญหาสถานการณ์ใหม่ๆทั้งปัญหาชายแดนรูปแบบจุดค้าขายตัวสินค้าคู่ค้ามีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพร้อมๆกับเปิดโอกาสให้กับนักค้าขายรุ่นใหม่อยู่เสมอซึ่งเป็นเสน่ห์และความท้าทายของผู้คนนักค้าขายในแม่สอดตลอดมา ทุกวันนี้แม่สอดเป็นตลาดการค้าชายแดนที่มีมูลค่าการซื้อขายมากถึง 20,000 ล้านบาทต่อปี โดยมีเมืองคู่ค้าสำคัญที่อยู่อีกฟากฝั่งของแม่น้ำเมย ก็คือเมืองเมียวดีของพม่า แนวโน้มการพัฒนาทางเศรษฐกิจเมืองแม่สอดยังคงขยายตัวเพิ่มขึ้น
ต่อ แล้วเราทำไงกันต่อล่ะนั่นคือการรวมกันแต่ตอนแรกมันจะเกิดการถามกันอย่าง
พร้อมๆกับการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมรอบชานเมือง ที่ดึงให้แรงงานต่างด้าวเข้ามามากขึ้น
กลุ่มชนที่อยู่ในชุมชนเราก็โอเค
ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลต่อคนแม่สอด
มันเป็นเรื่องการ ไหลเลื่อนของคนเป็นการอพยพเข้ามาเป็นอะไรหลายอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หัวใจมันหนีไม่พ้นเรื่องการเรียนรู้ ถ้าคนเราได้เรียนรู้มันก็จะเกิดการมีส่วนร่วมขณะเดียวกันเนี่ยนะคะในเรื่องตรงนี้การเรียนรู้เราจะรู้อดีต รู้ปัจจุบันถ้าอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเราเรียนรู้กับมันแล้วทำปัจจุบันให้ดีอนาคตยังไงมันก็น่าอยู่แน่เพราะนั้นคำตอบอยู่ว่าปัจจุบันเนี้ย ถ้าทุกคนยังช่วยกันทำอยู่ให้แม่สอดน่าอยู่อยากจะดำรงอยู่ก็ต้องทำปัจจุบันให้ดีอนาคตมาเองค่ะ
อยากเห็นอนาคตของแม่สอดก็คือว่า ให้เปรียบเสมือนหนึ่งนั้นแม่สอดเหมือนกับถนน สีลมในกรุงเทพมหานคร เพราะว่าสีลมนั้นเป็นแหล่งของการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นคนตะวันตกตะวันออกนะฮะจะเป็นชาว เอเชียก็สามารถอยู่ด้วยกันได้ และเป็นแหล่งที่สามารถพัฒนาความเจริญให้กับประเทศชาติได้
โอ้โหเราต้องร่วมมือร่วมใจสามัคคีกันผลักดัน จะเป็น โปรเจกต์หรือว่าจะเป็น อะไรการค้าใหญ่ๆหรือว่าผลักดันมีโครงการมีอะไรพวกนี้เราต้องมาช่วยกันสามัคคีกันถ้าไม่สามัคคีนี่ต่างด้าวกลืนเราหมดแน่นอนเลย
ลุงป่านมีความกังวลเป็นห่วงอะไรอย่างเกี่ยวกับแม่สอดก็คะ
เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน
เจ้า
ซึ่งมันมีของใหม่เข้ามา และของเก่าก็จะค่อยๆลบหายไป ตรงนี้กลัวว่าของเก่ามันจะหายนะครับของเก่าณที่นี้ก็คือวัฒนธรรมประเพณี
คิดว่าแม่สอดจะน่าอยู่ถ้าเป็นอย่างไรคะ
ถ้าคนในแม่สอดเราไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าคนในแม่สอดเราไม่เป็นอย่างอื่นไป ถ้าความคิดความอ่านความรักซึ่งมีสองซึ่งต่อและกันในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เราไม่เคยแบ่งแยกว่านี่คืออิสลามนี่คือคนจีนนี่คือคนซิกหรือคนอินเดียไม่เคยและไม่เคยแบ่งกันว่าเป็นไทยใหญ่หรือเป็นพม่าเราถือว่าเราเป็นคนแม่สอดด้วยกันทั้งหมดถ้าความเป็นแม่สอดถ้าเป็นคนเราคือความแม่สอดยังมีอยู่ตรงนี้ แม่สอดเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก
เท่าที่มีโอกาสสัมผัสและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของแม่สอดต้องขอยอมรับเลยนะคะว่าประชาคมแม่สอดประชาชนชาวแม่สอดเองเนี่ยหลายผู้หลายคนเขายินดีที่จะร่วมรับรู้รับฟังและมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาต่างๆของแม่สอดค่อนข้างมากเลยทีเดียวตัวแม่สอดเองก็มีการปรับเปลี่ยนมีพัฒนาการมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาที่ผ่านมาต้องปรับเปลี่ยนตามสภาพปัญหาและต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะ เราก็หวังว่าชุมชนแม่สอดจะเป็นชุมชนที่น่าอยู่ถ้าหากว่าแต่ละกลุ่มแต่ละชาติพันธุ์มีความยอมรับนับถือให้เกียรติของผู้คนที่ต่างชาติพันธุ์ไปจากตนในขณะเดียวกันก็ดำรงรักษาอัตลักษณ์ของตนเอาไว้อย่างเหนียวแน่นและน่าชื่นชมค่ะ เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับแม่สอดที่เรานำเสนอไปแล้วนั้นใครมีความคิดเห็นอย่างไรเขียนจดหมายแนะนำมาได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณจดหมายทุกฉบับเลยที่แสดงความคิดเห็นและแนะนำรายการพันแสงรุ้งมีทั้งจดหมายไปรษณียบัตรและจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนารายการต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้เรานำเสนอเรื่องแม่สอดอันหลากหลายสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุสลิมที่แม่สอดจะมีแง่มุมเรื่องราวต่างๆที่นึกไม่ถึงอีกมากมายและมีค่าควรแก่การเรียนรู้ท่านใดอยากจะได้ DVD 2 เรื่องนี้เขียนจดหมายมายังพันแสงรุ้งนะคะแต่เงื่อนไขก็คือต้องติชมรายการมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะชมเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ใดเขียนจดหมายบอกมา สิ่งสำคัญก็คือต้องบอกชื่อนามสกุลและที่อยู่เพื่อให้เราพิจารณาจะส่ง DVD 20 ชุดไปให้ 20 ท่านที่เขียนจดหมายมายังรายการพันแสงรุ้งที่ pansr@thaipbs.or.th หรือตู้ปน25 ปทฟ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ 10901 เราจะพิจารณาเพียง 20 ท่านเท่านั้นนะคะนอกจากความเร็วแล้วก็คือเนื้อหาที่แนะนำวิจารณ์รายการเพื่อพัฒนารายการต่อไป พบกับพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมุสลิมที่แม่สอดซึ่งท่านยังไม่เคยพบยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนอย่างแน่นอนแล้วพบกันสวัสดีค่ะ โอ้ย น้องอายเอ้ย น้องอายเอ้ย